โคตรสวยเลยนะคะ ทุกคนแบบสวยแบบ สวยแบบ อือหือสวยแบบสวยมากตัวแม่มาก ทุกคนพร้อมดูกันสามสองหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuzie Myday นะคะวู้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ challenge อย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นยังไงกับถ้าเราเนี่ยเป็นคนอินเดียนะคะ เออทำไมเราแล้วถ้าทุกคนอะถามว่าทำไมต้องมาแบบเป็นคนอินเดียเลยเป็นเป็นคนไทยก็ดีอยู่แล้ว ไม่ใช่คือเราจะบอกว่าช่วงเนี้ย ใน TikTok นะคะ มันแบบว่ามันมีพวกคนที่เขาชอบทำคอนเทนต์เป็นอินเดียทุกคนทุกคนน่าจะเห็นขึ้น feed ไม่มากก็น้อยนะคะ เออ ก็อยากให้ทุกคนรู้จักอะ่ะ เดี๋ยวถ้าทุกคนไม่รู้จักว่า เออที่เขา เป็นคนอินเดียหรือว่าแต่งตัวเป็นอินเดียเนี่ย อืม มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนฟังเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนไปฟังกันเลย
आकाश है कोई प्रेम कवि, मैं उसकी लिखी कविता। मेरे जैसा कोई नहीं आया जग में युग बीता।
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเพลงเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าเพลงนี้ทุกคนต้องคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแหละนะ เออ แล้วพอทีนี้ใช่ไหม เราก็จะมาใช้ challenge นะคะ ตามกระแสฮิตใน TikTok นะวู้ ช่วงนี้นะคะไม่ได้ทำเออเกี่ยวกับ กระแสฮิตใน TikTok มาประมาณหลายปี เอ้ยหลายเดือนแล้วเนาะ เพราะว่าเราเคยทำเมื่อเดือนก่อนๆนะคะ ที่ที่เปิดคลิปครั้งแรกเลยนะ ที่เรา ตามกระแสฮิตของพี่เจจีซูป่ะเออตามพี่จีซูนั่นแหละ แล้วครั้งนี้เราจะทำตามกระแสเป็นคนอินเดียหนึ่งวันกันค่ะวู้ เฮ้ยอันนี้ดีใจมากเลยนะ เราแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยตลอดเลยอะเออ เราอยากลองเป็นคนอินเดียแบบเชื้อชาติอิตาเลียนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มแต่งตัวกันเลยค่ะ โอเคนะคะอย่างแรกนะคะก็กดไปตรงนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนเออเดี๋ยวเรามาหาชุดที่รู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับคนอินเดียมากที่สุดนะคะคนอินเดียเนี่ยถ้าทุกคนนึกถึงอะเราจะนึกถึงสีทองกับสีแดงเป็นอย่างแรกเลยนะอืมคือคนอินเดียเราอยากให้คนอินเดียเนี่ยใส่ชุดเป็นสีแดงนะคะเออเดี๋ยวเรามาหาชุดสีแดงที่มันแบบรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันดีกว่านะคะเออเอาชุดไหนดี <gasps> ชุดนี้คล้ายมากแบบเฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคนเราเดินมาตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะทำคลิปใน อี พี เออต่อไปนะคะไม่รู้จะทำคลิปตอนไหนนะแต่เราจะมาสุ่มประกาศผู้โชคดีนะคะที่จะได้มาเล่นเกมกับเรานะเดี๋ยวรอภายในคลิปหน้าแน่นอนนะคะอาจจะเป็นคลิปไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะคะตอนที่ผู้ติดตามเราครบสองพันนะก็ทุกคนก็อย่าลืมช่วยกันกด ช่วยกันกดเออติดตามด้วยนะคะให้ถึงสองพันนะถึงสองพันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะคะเออจะมาสุ่มผู้โชคดีว่าแบบใครจะได้ผู้โชคดีที่จะได้เล่นเกมกับเรานะเราจะ add ไปนะโอเคเราไปติดตามกันต่อส่วนกระโปรงนะคะเราจะเป็นเอากางเกงสีแดงนะคะแล้วก็จะใส่ชุดเดรสปกปกนะขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะถ้าเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะ ส่วนกางเกงนะคะเราจะแบบปกเดี๋ยวเราจะเอากระโปรงมาปกอยู่นะทุกคน เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเฮ้ยนี่อันนี้ดีมากทุกคนดูดินี่อันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งมากทุกคนเฮ้ย อันนี้เอาวันนี้เลยรู้ป่ะเหมือนเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเออละครลิเกอะ อันนี้เรื่องจริงอ่าโอเคไม่เป็นไรนะคะจะไม่บูบี้นะทุกคนถ้าบูบี้นะคะหยุดเลยนะคะอย่าขำนะอืมเคยเลือกทรงผมกันทรงผมนะคะเราจะเลือกเป็นทรงผมมวยมวยนะคะแบบว่าที่มันจะเป็นแบบอันนี้เราเป็นตัวอย่างนะแบบเนี้ยประมาณเนี้ยเออเฮ้ยรู้สึกว่าทรงผมนี้น่ารักมากหรือเปล่าอาจจะไม่น่ารักสำหรับทุกคนนะคะอุ้ยเจ๊สมศรี <gasps> ไอเดียเจ๋งมากแต่คนอินเดียไม่มีทางทำผมนี้โอ้โหเหมือน เหมือนไฟฟ้าสถิตเลยอะเออ ซุปเปอร์ไซย่า เราเล่นนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็วินก็น่ารักนะเฮ้ยอันนี้น่ารักไปอีกแบบอุ้ย เบคอนมาอีกแล้วโอเคเราจะไม่สนใจน้องนะคะไม่สนใจเขาเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราคิดว่าเราเอาเป็นอันเดิมดีกว่าที่เราได้ครั้งแรกนะอุ๊ย อันนี้พอสวยอยู่แต่เราไม่ค่อยชอบนะคะมันดูแบบ เฉยๆเกินไปมันดูแบบอธิบายไม่ถูกอะทุกคน เราคิดว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าน่ารักดีนะคะน่ารักอีกแบบเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกกระโปรงกันเลยดีกว่านะคะเพื่อคลุมนะคือเราจะบอกว่ามันมีคนมาเราไปด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาหาคำค้นหาของอินเดียนะคะก็เขียนไปตามเลยนะ เขียนตามประมาณนี้นะคะคำว่าอินเดียเนี่ยมันเจอแค่นี้อะทุกคนนี่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะบอกนะนี่ถ้าใครหาของไม่เจอหรือว่าสิ้นคิดแล้วนะคะทุกคนก็ลองมาหาดูประมาณนี้นะเอออินเดียจัดๆเลยเอออุ๊ยอันนี้ ทุกคน ทุกคนทุกคนคะดู อุ๊ยทุกคนเราคิดว่ามันไม่เริ่มไม่ใช่แล้วอะ ทุกคนแป๊บนึงเราหยุดขำไม่ได้มันผมมันแบบ ผมมันแบบอื้อหือแบบพูดไม่ออกอะผมมันแบบอื้อหือสุดยอดแล้วผมตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหน้าตากันก่อนนะคะทุกคนตลกมาก ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมจะเห็นกันหรือเปล่า ทุกคนคือเราแต่งสวยแบบสวยมากแบบโคตรสวยเลยนะคะ ทุกคนแบบสวยแบบ สวยแบบอือสวยแบบสวยมากตัวแม่มาก ทุกคนพร้อมดูกันสามสองหนึ่ง ตื้อดื้อตาดาดา ทุกคนเป็นไงคะเราแต่งตัวสวยหรือเปล่า เฮ้ยสวยก็บอกกันนะคะ อืม มาทุกคนเดี๋ยวเราเดินกันดีกว่านะคะ เออ เป็นไงเราเป็นคนอินเดียจริงๆนะ คือมันจะมีแบบ เพลงนะคะ เออ เป็นไง ปาคนอินเดียของจริงนะคะ อืม ปาคน อุ้ยโอ้ยอุ้ย คนอินเดีย วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพูดภาษาอินเดียนะคะวันนี้ทุกคนวันนี้เราจะกินอันนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นเอ่อไอศครีมนะคะทุกคนอืมกินไอศครีมค่ะ โอ้ยเราล้อเล่นนะ คนอินเดียเหรอ คนอินเดียจะกินอะไร กินช็อกโกแลตไหม ช็อกโกแลตเลย ว้ายแล้วมันเป็นนักไอติม นักไอติม โอเค เราเอาไอติมอะไรดีอ่ะ เอาช็อกโกแลตดีกว่า เหมาะกับสีผิวของเราเลย ไปกันเถอะ ตอนนี้นะคะเราก็กินไอศครีมนะคะ อร่อยมากแบบอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน
เราไปหาอะไรทำกันเถอะมันจะมืดแล้ว เฮ้ยเรามาเล่นน้ำกันไหมทุกคน เรามาเล่นน้ำกันเถอะ เฮ้ยทุกคนอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเราเล่นตรงนี้ได้มานานมากแต่เราเพิ่งรู้ว่ามันมีน้ำตรงนี้
ห รือว่ามันมันเพิ่งมีอันนี้เราไม่รู้นะคะ เออ เฮ้ย เราคิดว่าวันนี้นะคะ เราต้องนอนพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะคะ เฮ้ย รู้สึกว่าตอนนี้ต้องการการพักผ่อนมากเลย เฮ้ย ฉันคิดว่าถ้าฉันอะเอาที่นอนมานอนตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกคนเราจะลองเอาที่นอนมานอนตรงนี้กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราง่วงมากเลยเราก็ขี้เกียจไปสร้างบ้าน เออ วางไปเลย นี่ อ่ะ นอนนี่ก็ได้ โอเคนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เช้าเจอกัน โอ๊ย ตื่นแล้ว ตื่นดีกว่า โอ๊ย ฉันนอนตรงนี้ตอนไหนเนี่ย โอเคนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบให้เราทำคลิปแบบนี้อีกตามกระแสใน TikTok นะ เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือใครอย่างที่เจอกระแสฮิตใน TikTok นะคะ ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ หรือว่าฮิตเกี่ยวกับเกม Roblox นะคะ ทุกคนสามารถมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ตามกระแสฮิตใน TikTok แบบนี้อีกนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ วันนี้คนอินเดียไปก่อนนะ บ๊ายบาย สนุกมาก